สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่นัดพบบางใหญ่สำนักงานใหญ่เช่นเคยนะครับก็มาดูตัวเวฟ125 All New นะครับ125นะฮะ ถ่ายไม่เคยครบสีสักทีเลยนะครับวันนี้พอดีว่ามีสีเทาน้ำเงินเข้ามานะครับจริงๆแล้วมีสีดำด้วยก็ไม่ทันอีกนะครับตัวที่เป็นล้อแม็กนะครับ ก็เลยต้องมาถ่าย3สีนี้นะฮะจริงๆแล้วผมก็รีวิวไปแล้วในส่วนของสีขาวสีแดงเข้าไปดูได้นะครับแต่นี้พระเอกเลยก็คือจะเป็นสีเทาน้ำเงินนะครับ ถามว่า สวยไหมล่ะครับก็สวยนะคนเราชอบไม่เหมือนกันแต่เท่าที่ดูเนี่ยก็คือเหมือนสีเทาตัวก่อนหน้าแหละนะครับตัวที่เป็นตัวเก่านะครับแต่เพียงแต่ว่ามันจะใส่ในส่วนของสีน้ำเงินเข้ามานะครับก่อนหน้านี้ก็จะเป็นตัวสีน้ำเงินเป็นน้ำเงินเบาะแดงนะครับแต่พอเป็นตัวนี้ก็คือเหมือนเอาสีสองสีมาผสมกันก็คือตัวสีเทาแล้วก็สีน้ำเงินของตัวเก่านะครับ มารวมกันซะเลยนะครับเป็นทูโทนซะนะครับก็จดในส่วนของนะครับทะเบียนเป็นสีเทาน้ำเงินนะครับตัวนี้เลยนะครับ รหัสก็คือ AFS 125 CSFP คำว่า P เนี่ย P ลงท้ายเนี่ยจะเป็นตัวปี 2023 นะครับหลายๆรุ่นลงท้ายด้วยคำว่า P เพราะว่ามันจะเป็นรหัสใหม่นะครับเราก็มองเป็นตัวปี 2023 เลยนะครับ สี ทั้งหมดจะมี4สีก็คือจะมีสีเทาน้ำเงินนะครับแล้วก็สีแดงเทานะครับแล้วก็จะมีสีขาวแดงนะครับแล้วก็มีอีกสีหนึ่งก็คือเป็นสีดำเทาครับ ทีนี้ ทั้งหมด4สีนี้นะฮะจะมีอยู่สีหนึ่งนะครับก็คือสีด้านก็คือจะเป็นในส่วนของสีเทาสีนี้แหละนะครับสีตัวนี้จะเป็นสีด้านครับเห็นไหมครับ จะไม่ใช่สีเงานะฮะเห็นไหมครับ ถ้าจะเป็นจุดที่เป็นเงาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของสีน้ำเงินแทนนะครับก็คือฝาครอบแฮนด์ด้านหลังนะครับแล้วก็คอนโซลกลางนะครับแล้วก็ ฝาครอบข้างตัวกลางนะครับตรงนี้ส่วนเว้าส่วนโค้งตรงนี้นะครับอันนี้จะเป็นสีเงานะครับที่เป็นสีน้ำเงิน นะครับพอเป็นสีตัวฝาครอบท้ายเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของสีด้านนะครับก็คือสีเทานั่นเอง สังเกตอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่เหมือนกันก็คือในส่วนของโช้คนะฮะโช้คจะเป็นสีบอลสีเทานั่นแหละฮะจะเป็นโช้ค แบบนี้เป็นสีเดียวกันแต่เกิดว่าเป็นตัวในส่วนของซี่ลวดเนี่ยจะเป็นในส่วนของโช้คดำนะฮะ เดี๋ยวถ่ายสีให้ดูก่อน แม่ จริงๆแล้วน่าจะทำสีน้ำเงินมาเพิ่มเติมเนาะ น่าจะดูดีเลย สีเทาก็ทำเป็นสีเทาดำไปซะเลยนะครับกลายเป็นมาย่อยเป็นรวมกันซะดี นะฮะ เป็นเทาน้ำเงินเฉยเลย ก็แปลกๆตาดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการอยากเปลี่ยนนะครับเป็นสีเทา นะครับที่จะเป็นตัวฝาครอบแฮนด์แล้วก็คอนโซลกลางนะฮะเราก็เบิกชุดสีตัวที่เป็นสีเทามาใส่แทนนะครับผมก็มองว่าเอาสีเทากับเทานู้นมาใส่กันก็น่าจะดูดีกว่านะครับอันนี้เป็นความคิดนะครับ แต่ถามว่าสามารถทำได้ไหมทำได้นะครับแต่เราต้องเบิกชุดสีเพิ่ม นะครับอย่างเป็นสีขาวเนี่ยนะฮะเราอยากได้ที่เป็นสีเทาตัวนู้นนะครับตรงฝาครอบแฮนด์ด้านหลังนี้นะครับที่เป็นสีเทา นะครับแล้วก็คอนโซลกลางนะครับจับมาใส่สีขาวก็น่าจะดูดีกว่านะฮะ <laughs> อันนี้จากความชอบส่วนตัวนะครับ นะใครชอบแบบไหนก็จัดกันได้เลยนะครับสามารถที่จะใส่ด้วยกันได้นะครับ จะถามว่าทั้ง3สีนี้แล้วก็มีสีดำเนี่ยสีดำจริงๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นดำเงาอะนะครับไปคล้ายตัวที่เป็นสีดำตัวที่ลวดที่ผมถ่ายให้ดู นะฮะแต่ก็จะเป็นสีดำเทาแทนนะครับนี้รถมาไม่ทันอีกนะครับไม่เป็นไรนะครับดู3สีนี้ก็โอเคแล้วแหละนะฮะก็ถือว่าเป็นสีที่สวยความชอบส่วนตัวเนี่ยก็คือจริงๆแล้วชอบสีขาวนะเพราะว่ามันจะปลอดภัยยังไงเวลาเราขับกลางคืนเนี่ยมันก็มองเห็นได้ชัดเจนนะครับสีที่สวยเลยที่อยู่ในใจเลยเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นสีแดงนะฮะผมมองว่าสีแดงสีนี้สวยดีนะครับเพราะว่ามันจะเป็นแดงเลือดหมูนะครับ คือสวยเลยอ่ะนะฮะ โอเค หลายคนอาจจะถามว่าเราสามารถที่จะ ซื้อแบบเปลี่ยนชุดสีเอาตัวนู้นมาสลับตัวนี้ได้ไหมโดยที่ เราไม่ต้องเสียตังค์สลับกันได้หรือเปล่าไม่ได้นะครับเราต้องซื้อมาใส่เหมือนต้องซื้อชุดสีเพิ่มนั่นเองนะครับเพราะเดี๋ยวก็จะมีหลายๆคนเข้ามาถามนะครับว่าผมต้องการแบบนี้ทำให้ผมได้ไหมนะครับทำได้ฮะแต่ต้องเสียตังค์เพิ่มนั่นแหละนะฮะทำได้แน่นอนนะฮะตังมานี่ทำได้แน่นอนฮะ โอเค เครื่องยนต์ใหม่นะครับชุดสีใหม่แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นในส่วนของตัวอะไหล่เพิ่มเติมเป็นอะไหล่เสริมแล้วกันในส่วนของตัวที่ จะเป็นตะกร้าหน้านะฮะตะกร้าเนี่ยไม่สามารถใส่ด้วยกันได้กับตัวเก่านะครับอันนี้คือตัวใหม่คือเป็นของใหม่มาเลยนะฮะจุดยึดต่างกันนะครับไม่สามารถใส่ด้วยกันได้ นะฮะในส่วนของตะกร้ากันลายก็เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าในส่วนของจุดยึดมีความต่างนะครับอันนี้จะรู้สึกว่ามันจะกว้างหน่อย จุดยึดนี้แล้วก็ตรงนี้โอ้โหขาต้องยาวมาก โอ้โหต้องยาวมากเลยครับ ในส่วนของกันลายนะฮะ นี่แต่ที่เห็นว่ากระดาษสีขาวติดท้ายเบาะคือเขาจองไว้เรียบร้อยหมดแล้วฮะผมมาขโมยถ่าย <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากครับผมมาถ่ายให้ดูในส่วนของสีเทานะครับ นะฮะก็จะ ถ่ายจะครบสีแล้วนะครับก็จะ ในส่วนของข่าวสารของสีหรือสเปครถอะไรต่างๆนะเข้าไปดูคลิปเก่าๆของผมได้นะครับผมใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็อธิบายให้ฟังเป็นที่เรียบร้อยนะฮะในส่วนของคลิปนี้ก็คงจะมาถ่ายในส่วนของสีเหมือนจะครบสีแต่ไม่ครบนะฮะขาดสีดำสีเดียวนะครับไม่เป็นไรนะครับถ้ามีโอกาสได้ถ่ายถ้ารถมาเยอะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูแล้วกันนะครับคลิปนี้เหมือนไม่มีอะไรเลย <laughs> เพราะว่าในส่วนของสเปคหรือเทคนิคต่างๆผมก็ใส่ให้เป็นที่เรียบร้อยในส่วนของคลิปเก่าๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปผมต่อไปนะครับเดี๋ยวผมมาอัปเดตข่าวสารให้ดูนะครับเรื่อยๆแล้วกันนะครับส่วนท่านใดที่ถามในเรื่องของ ADV 160 นะครับว่าจะมาเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวรถมาเดี๋ยวผมรีบรีวิวให้เลยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะขอตัวก่อนแล้วครับสวัสดีครับ